ที่จังหวัดตรังครับมีการพบโลมาลายแถบนะครับแม่ลูกที่ไปเกยตื้นแล้วก็ตายไปทั้งคู่สาเหตุนั้นคาดว่าน่าจะเกิดมาจากป่วยเรื้อรังขออภัยครับเกิดมาจากป่วยเรื้อรังครับ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งตรังนะครับที่ตำบลไม้ฝาดอำเภอสิเกาจังหวัดตรังสัตวแพทย์หญิงสุภาพรหมื่นแก้วกล้าวิชิตและทีมสัตวแพทย์จากศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันจังหวัดภูเก็ตได้ช่วยกันพยายามยื้อชีวิตและรักษาอาการบาดเจ็บของโลมาลายแถบเพศเมียมีความยาว 210 เซนติเมตรรอบลำตัว 95 เซนติเมตรน้ำหนัก 100 กิโลกรัมอายุประมาณ 10-15 ปีซึ่งมีอาการป่วยเรื้อรังจนเวลาผ่านไปนานกว่า 5 ชั่วโมงแต่สุดท้ายก็ตายลงในที่สุดโดยช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับชาวบ้านตำบลหาดสำราญได้พบโลมา2ตัวนี้ขึ้นมาเกยตื้นบริเวณหาดสำราญหมู่ที่ 5หลังจากนั้นจึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ศูนย์อนุรักษ์เข้าช่วยเหลือเบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นโลมาคู่แม่ลูกเนื่องจากเป็นโลมาลายแถบทั้งสองตัวและตัวลูกยังไม่หย่านมเป็นเพศผู้อายุประมาณ 1 ปีความยาว 148 เซนติเมตรรอบลำตัว 56 เซนติเมตรน้ำหนักประมาณ 20 กิโลกรัมโดยไม่พบบาดแผลใดๆตามร่างกายนะครับแต่สุดท้ายโลมาลายแถบตัวลูกก็ตายทันทีเมื่อขึ้นฝั่งและเจ้าหน้าที่พยายามยื้อชีวิตโลมาตัวแม่แต่ก็ไม่เป็นผลเบื้องต้นสันนิษฐานนะครับว่าสาเหตุน่าจะเป็นเพราะโลมาตัวแม่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังจึงให้นมลูกไม่ได้จนตายทั้งแม่และก็ลูกครับ